โอ้ทุกคนก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยกดไลค์หรือยังถ้ายังไม่กดนะรีบไปกดซะกดไลค์มามันง่ายกว่าการที่คุณไปซื้อแกงเขียวหวานแถวบ้านอีกแล้วก็การหาเงินอีกนะครับง่ายกว่าการเรียนอีกเยอะกดไลค์เนี่ยกดแชร์ด้วยขอบคุณครับ
Round one. Fight!
สวัสดีครับอยู่กับผม thawin and chiwawa นะครับตอนนี้ผมจะมา ดูแบทแมนเอ้ย เราจะมาดูคนโอ้ยอะไรเนี่ย เหวี่ยงเลยแบ็คแมน ต่อยเลยก็อยากต่อยมา หลบได้เว้ย ผลักเลยโหม่งเอ้ย โอ้ยเอ้ยทำไมแบ็คแมนโหดจังวะทุกคน ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยทุกคนเห็นตรงนั้นป่ะครับนั่นอะ อะไรเนี่ย ดีลีทดิ เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ หลบได้ มานี่เหวี่ยงเลย เอาเหรอ หลบได้ผลักเลย เอื้อ ต่อยเลย
Nope.
ต่อย ออกไป ผมว่าผมตายว่ะ นั่นผมตาย ยังจะมาซ้ำอีกพวกมึง มึง การชาร์จ ปาม หักเลยนี่ จับเวียงตาย โดน
Nope.
ผมตายภายในหมัดเดียว What the hell Oh my god ผมตายได้ภายในหมัดเดียว
Do it!
จับเหวี่ยง
Nope.
เฮ้ยเราจะต่อสู้กับแบทแมนนะครับ
Oh shit! Oh shit!
จับเหวี่ยง
Nope. Nope.
เฮ้ยไม่โดน
Nope.
ต่อย ไม่โดนอีกแล้ว ผมตายแน่นอนครับ 2,000% เฮ้ยมันตายก่อน จับเหวี่ยงเลย ลุกขึ้นมาโดนไม่โดน ผมตายแล้วโอ้โห my god อะไรเนี่ยแอดไลน์อยู่เรื่อยๆนะรำคาญ เราจะหา ก็ ถังขยะแบบนี้นะครับที่มันเอาไว้ปานะครับ เฮ้ยนี่โดน ปาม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 จับ ตาย เห็นตรงนั้นไหมครับน่ะที่มันจะ
Nope.
เกือบโดนอยากโดนใช่ไหม ปาถังขยะอุ้ย โดน
Nope. Nope. Nope.
อุ้ยอะไรเนี่ย หักเลย
Round one. Fight! Nope.
ผมตายว่ะ ผมว่าผมตาย
Nope. Nope. Nope.
<laughs> Yeah, boy.
เรียบร้อยนี่ผมวางแผนมาอย่างสมบูรณ์แบบนะครับหลบได้เว้ยโง่ โดน ยืนอย่างเงี้ยโดนนี่ตาย แตก ร้อยครับ เอ้ยไม่ ตาย
Nope.
เอ้ยหลบได้
Nope.
ออกไป โดน โดน เอาดิเอาดิมา
Nope.
จับ โดน ตาย เอาอีกรอบหนึ่งไหม เดี๋ยวไปหยิบถังขยะมานะครับ ไม่ดิ เอาเก้าอี้นี่แหละ ดูดิครับ เราจะปาโดนสักคนไหมนั่นนั่นนั่นเห็นไหมเป้าหมายเราอยู่ตรงนั้นไซตามะกับไอ้เสื้อแดง ต้องโดน โดนไหมไม่โดน โอ้โห จับ อะไรอย่างนี้ เอา ต่อย โดน จะเอาเหรอ เอาเหรอ อยากมีเรื่องเหรอมาดิ หลบได้เว้ยมานี่เหวี่ยงเลย โดน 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 ผลักเลยมันจะเอาเหรอ หลบได้โง่จับเหวี่ยง
Nope. Nope. Nope.
ผมตาย โอ้ผมกะจะเก็บคิวแต่สัก 3-4 นะ ผมตายแล้ว โอ้โห
Nope.
เอ้ย ไม่โดน อะไรอยากมีเรื่องเหรอ ต่อยเลย อ้าว ตายมันตายเลย งั้นเราไปมีเรื่องโกโจกันดีกว่าครับ เห็นไหมครับ มันเพิ่งกระทืบคนตายไปเมื่อกี้ ผมไปหยิบเก้าอี้ในห้องนี้ หยิบ ได้แล้ว เราเป็นคนมากระปานะครับ นั่นนะ เราเดินไปหาพวกเขากันเลยดีกว่า นั่นนั่นคนนั้น โยน โดน
Nope.
โดนนะครับ
Nope.
โยน เอ้ย ไม่ โดนซูเพล็ก โดนลุมต่อยตาย โอ้โห ตายเลยนะครับ เราจะขอจัดการไอ้คนนี้ ยืน โดนปาดเข้าตู้ เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาจบกันแค่นี้นะครับ เพราะผมฆ่าไปเยอะแล้ว แบบนี้ครับ จบแค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ See you again นะครับ